เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้พร้อมพันธ์ทีวีจะพาท่านผู้ชมไปแถวอำเภอนาแกกันสักหน่อยเพราะว่าที่นั่นก็มีข่าวตามที่เสนอทางวิทยุไปแล้วว่าที่บ้านจำปาสีตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเนี่ย บอกว่านายบุตรดามานพ ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มในหมู่บ้านนะฮะไปเจอซากศพโบราณสมัยเก่านะมีทั้งมีดดาบอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะ ซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับ นางสาวพิมพ์นรากิจโชติประเสริฐหัวหน้ากลุ่มโบราณคดีสำนักศิลปากรที่สิบจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนางสาวกนกวลีสุริยธรรมเจ้าหน้าที่ชำนาญการสำนักศิลปากรที่สิบจังหวัดร้อยเอ็ดก็มาสำรวจดูว่าเป็นยังไงครับ ในที่สุดฮะก็ทราบว่าไอ้ตรงนี้นี่มันเป็นของวัตถุโบราณจริงแหละครับถ้าจะคาดคะเนก็ ก่อนประวัติศาสตร์ราว สองพัน ปีนะฮะแต่ว่าก็ยังชี้ชัดไม่ได้เพราะว่าที่พบเห็นยังไม่ครบถ้วนแต่ว่ายังไงก็ตามนะทางด้าน กรมศิลปากรเจ้าหน้าที่ทั้งสองท่านนี้บอกว่าก็พร้อมที่จะประกาศเป็นพื้นที่โบราณสถานและก็เป็นเขตหวงห้ามนะที่บ้าน จำปาสี ตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกนะฮะก็เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่านาย นายบุตรดามานพเนี่ยนะฮะ ก็เป็นราษฎรในหมู่บ้านเนี่ย ฝันน่ะฝันเกี่ยวมาสามสี่ครั้งแล้วว่าอยากจะมาอยากจะให้ไปพบอะไรต่างๆประมาณนี้แหละครับในที่สุดก็ไปเจอ แต่ว่าที่เขาพูดกันบอกว่าเจ้าของที่พบเนี่ยนะฮะเนี่ยเป็นเป็นกระดูกเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เขา เอ่อขุดพบนะฮะ ก็ปรากฏว่าเจ้าของที่ฝันนี่โชคดีมา สามสี่ งวดแล้วครับอ่าถ้ายังไงก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่บังเอิญหรือเปล่าหรือมันอาจจะเคยเกิดขึ้นนะ อ่าซึ่งถ้าหากว่าไปค้นพบวัตถุโบราณอะไรต่างๆแล้วก็จะมีคนฝันอ่าถ้ายังไงแกคิดว่าอันนี้น่าจะมีการศึกษาเรียนรู้กันต่อไปเพราะว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เนี่ย
แกอยู่ภูเขาครับ
นี่คือนาย
ภูเขาที่ไม่ค่อยห่างจากบ้านเท่าไหร่ตรงนี้ตรง
นาย บุตรดา นายนายบุตรดามานพนะฮะนี่กำลังเล่าให้ฟังเป็นมีดดาบยังยังใหม่อยู่เลยนะ
ที่เดียวกัน น่าจะฝังธาตุประมาณเออ พอขุดลงไปจะเจอ
ก็ดูนะครับว่า เอ่อไอ้มีดมีดดาบตรงนี้เนี่ยเป็นสมัยไหนอะไรอย่างก็ไม่เคยเห็นนะแต่ว่ามีลักษณะที่แปลกเหมือนกันนะครับไม่เหมือนกับในปัจจุบันนี่ก็เป็นของที่ขุดพบนะครับพอเอามาที่บ้าน ชาวบ้านก็แห่ไปขอหวยตามระเบียบแล้วครับก็ไม่ว่ากันนะหรืออาจจะไปขอศีลขอพรแล้วจะไปดูกันแล้วแต่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้นี่ที่บ้านจำปาสีตำบลก้านเหลืองก็สิ่งเหล่านี้ก็ยังยังอยู่ครับอ่าซึ่งเจ้าของบอกว่าถือว่าเป็นสิริมงคลที่มาพบนะฮะเพราะว่าฝันเกี่ยวมา สามสี่ วันติดต่อกันนะ แล้วก็ตัวเองก็โชคดีอย่างที่ว่านะครับ ก็อันนี้เอามาเล่าสู่ฟังนะฮะบางคนก็อาจจะสนใจเอ๊ะมันมีจริงหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆที่บ้านกุฉิมตำบลกุฉิมเนี่ยเราก็ค้นพบเหมือนกันนะฮะวัตถุโบราณเยอะมากๆเลย กรมศิลป์เนี่ยมาลงทุนขุดหลายแสนนะฮะแต่ก็ตอนนี้เรายังไม่ได้กลับมาบางส่วนนะฮะเรามีการเก็บไว้ที่อบต.กุฉิมนะครับไปดูได้ครับวัตถุโบราณสมัยบ้านเชียงเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับชาวบ้านชาวเมืองเขาก็แห่มาดูกันเพียบเลยนะฮะ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็อาจจะโชคดีก็ได้ครับก็คิดต่างๆนานากันไปกันแล้วแต่นะฮะ แต่ว่า ทางกรมศิลป์มีดดาบนี่ฮะเห็นไหมฮะมีดดาบนี่ลักษณะแปลกนะครับเขาบอกว่าเป็นคนแปะศอก อ่ะแล้วทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่ง ที่เห็นภาพในเวลานี้ก็คือทาง อำเภอปลาปากครับผมไม่นึกว่าตรงนี้เป็นบ้านคนนะคือเคยเสนอข่าวทางวิทยุไปครั้งหนึ่งแล้วว่า ทางนายกสง่าแสงแก้วนะครับนายกอบตปลาปากนายกหนมเนี่ยนะฮะ ก็มีราษฎรในหมู่บ้านเนี่ย ทุกข์ยากมากชื่อว่าลุงกงอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วฮะแล้วก็คุณยาย
เจอชนกันพอดีเป๊ะเลย
คุณยายเครื่องมามั่นนะฮะ
อ่าบ่หลายบ่
โอ้ย
เนี่ยอายุก็หกสิบหก
ฮะ
ถ้าเกิดมาผมก็บ่อยากเห็นเงินหมื่น
ปีแล้วนะครับสองผัวเมียนี่อาศัยตามลำพังครับมีลูกสาวคนหนึ่งแต่หายไปเมื่อสามปีที่แล้วก็เลยต้องอยู่กับหลานนะฮะบ้านก็อย่างนี้ครับมันไม่เรียกว่าบ้านนะนะนี่อยู่กับหลานหลานก็ดูแลยายไปตามทุกตามยากเงินสักบาทบางทีข้าวสารของหม้อก็ไม่มีนะฮะ
เออจับเอาเด้อเออ ไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลยเอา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 ไป ไปเลยครับลองมอบน้ำเนี่ย มาพี่พี่เจ้าเข้าเข้าให้ก็ได้ไปมอบช่วยกัน
ทีนี้ทาง พัฒนาพงศรีพิชัยผู้สื่อข่าวไทยรัฐช่องเจ็ดสีนี่ไปเจอพอดีแล้วครับ
มาเอ้ยเจ้าขึ้นไปเลยไปครับ ขึ้นไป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 เข้าไป
ก็เลยไปถ่ายทำแล้วก็นำเสนอทางสื่อต่างๆครับก็มีคน
อืม
ตา
บริจาคผ่านบัญชี
เรื่องสมุดบัญชีนะครับก็มีหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆก็
ที่ที่ประกาศเอาไว้ก็คือบัญชีของท่านอสม นวลละอ
ตั้งคณะกรรมการในหมู่บ้านนะครับ
อมอ่อนนะฮะ
ไว้ดูแล
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นอบต
ก็
เตะโป้มา
บัญชีของ
ก็น่าจะยังไม่โอนนะเราไปจ้อง
เป็นเป็นเป็นอบต เป็นอสมในหมู่บ้านครับที่อาสาที่จะรับเงินบริจาคนะฮะบัญชีมีโครงการช่วยเหลือผู้ยากไร้นะฮะนายกงมามั่น สาขาประปากออมสินนะฮะ
ตา บัญชีนะครับที่นี่ของผู้ที่เพิ่นใจบุญ
ก็ ศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเก้าสองห้าห้า
มอบเข้ามา
นะฮะนี่เป็นบัญชีที่บรรดาพี่น้องเอาเงินเข้าไปดูเหมือนว่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทนะฮะถ้าผมดูแล้วนี่ไม่ผิดนะ
เดี๋ยวเปิดไปนานไหมเลย ท่านนายกในการดำเนินการช่วยเหลือตอนนี้ล่าสุดเป็นยังไงครับเกี่ยวกับครอบครัวลุงกง
ซึ่งตาก็บอกว่าแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นเงินหมื่นเลยนะครับดีใจเหลือเกินทางท่านนายอำเภอศิริ
ก็
มีรถจอดเลยไปไหนวะ
ชัยไตรสารศรีครับนายอำเภอปราปาก
แล้วก็เลยเดินขับรถอ้อม
ท่านก็ไปให้กำลังใจในคนใส่เสื้อขาวนะครับท่านนายอำเภอท่านนี้ติดดินมากๆเลยครับก็ขอให้กำลังใจถ้ายังไงยังไงอย่างนี้นี่ สมควรที่จะได้บ้านอยู่ไหมไม่ทราบว่าที่ตรงเนี้ยเป็นที่ของตัวเองหรือเปล่านะครับถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ทาง
คุยคุยกับครอบครัวหน่อย
ปมจ ก็ดีหรือว่าใครก็ดีที่มีจิตศรัทธาครับแบ่งปันความสุขซะหน่อยไหม
สมุด รักษาไว้ให้ดีแล้วก็ใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ
สโมสรองค์กรต่างๆครับทำบ้านให้ยายใหม่ไหม
แล้วเนี่ยหมื่นห้าละเนาะเดี๋ยวก็จะมีคนโอนมาเรื่อยๆ
เนาะคงไม่เท่าไหร่มั้งครับ ก็ไม่ถึงกับเอาแข็งแรงมากๆครับอาจจะเป็น
ก็ เรา
ทำบ้านให้มันดูดีหน่อยครับอันนี้
อำเภอก่อน
มาสุ
กันแดดกันฝนก็คงจะกันแดดได้อย่างเดียวครับกันลมกันฝนก็คงลำบากนิดหนึ่งครับยายก็ตกมือหัวซาถูกหอยร่ำรวยๆนะ
ให้มา ให้ร่ำให้รวยต่อไปนี่นะ สาธุ
คุณตาก็เหมือนกันฟังเสียงคุณตาหน่อย
ให้มาช่วยเหลือตายแล้วตาถูกนักพ่อมง ถูก ผู้มือผู้หัวเราเก่าหัวเนี่ยกับลูกกับหลาน ถูกนักวักมอง
ครับก็นี่เป็นบุญเป็นกุศลเด้อครับช่วยกัน